ครับก็มาต่อเรื่องของการดูแล เส้นเอ็นอักเสบนะครับในหัวข้อต่อไปอันนี้ก็เป็น part ที่ 3 คือหลังจากที่มีการบาดเจ็บแล้วเนี่ยมีคำถามว่าหมอครับนวดได้ไหม จริงๆแล้วเนี่ยการนวดเนี่ยนะครับ ถ้านวดด้วยความเบานะครับแล้วก็ถูกวิธีเนี่ยมันจะช่วยทำให้การหายของไอ้เจ้าเส้นเอ็นพวกนี้มันหายได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ มันมีแบบประมาณว่าหมอแนะนำอย่างสมมุติว่า ตรงเนี้ยเรามีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บของเส้นเอ็นร้อยหวายใช่ไหมครับเราก็จับไอ้เจ้าก้อนของกล้ามเนื้อนี่แหละอันนี้มันยาวอย่างนี้ใช่ไหมครับก็จับอย่างนี้แล้วก็ ขวางนะครับคือขยับขวางอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นการนวดในลักษณะหนึ่งนะครับการนวดอย่างสมมติถ้าเป็นข้อมือไอ้ข้อมือข้อแขนนะ ข้อแขนตรงนี้สมมติเราบาดเจ็บที่บริเวณตรงบริเวณข้อมือเนี่ยนะครับซึ่งมันก็มาจากกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับเราก็จับอย่างเงี้ยตามยาวแล้วก็ขวางลักษณะแบบนี้ไม่ใช่ขยับอย่างนี้นะครับ ทีนี้ประโยชน์ของการนวดโดย ตามขวางหรือด้วยความเบาเนี่ยเขาพบว่ามันทำให้ ลดการติดนะครับลดการติดบางที ข้อเนี่ยมันจะติดได้ถ้าเราไม่มีการนวดนะครับแล้วก็ จริงๆการนวดเนี่ย การที่เราขยับไปขยับมาเนี่ยทำให้มันมีการเคลื่อนไหวเปิดการเพลย์หรือการ movement ของไอ้เจ้าตัวลำกล้ามเนื้อนี้ทั้งหมดเนี่ยทำให้เลือดเนี่ยมาสูบฉีดมากขึ้นคือกระบวนการที่สูบฉีดที่เลือดมากขึ้นเนี่ยทำให้อาการปวดลดลงแล้วก็ นะลดอาการปวดแล้วก็เร่งให้หายเร็วแล้วก็นวดดีๆก็ทำให้ลดการ เกิดการแผลเป็นอะไรได้ทำได้อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ คำถามต่อไปนะครับที่จะเจอบ่อยมากๆเลยก็คือว่าถ้าเราบาดเจ็บเส้นเอ็นสมมติว่าเรามีการบาดเจ็บของไอ้เจ้าเส้นเอ็นที่อยู่ข้างใต้ กระดูก หน้าเข่านี้นะกระดูกสะบ้าตรงนี้นะครับหรือเอ็นร้อยหวายอันนี้หมอแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับจริงแล้วใช้กับเส้นเอ็นทั่วๆไปเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องยืดเหยียดหรือไม่นะครับ เราก็สงสัยว่าเอ๊ะก็เราเจ็บเนี่ยใช่ไหมถ้าเราไปยืดมันเนี่ยมันจะยิ่งบาดเจ็บยิ่งเจ็บมากขึ้นถามว่ามันต้องทำไหมแล้วก็มีประโยชน์อะไรนะครับ ก็ลองมาดูทำความเข้าใจก่อนว่าประโยชน์ของการที่ถ้าเกิดการบาดเจ็บของเส้นเอ็นแล้วเนี่ยทำไมเราต้องยืดเหยียดนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการยืดเหยียดไอ้เจ้าเส้นเอ็นที่มันเกิดการบาดเจ็บเนี่ยมันเป็นคีย์เลยนะครับมันเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะ ตัวชี้ว่าประสบความสำเร็จในการรักษาโดยระยะยาวหรือไม่นั่นเองนะครับ ง่ายๆอย่าสมมุติว่าหมอมีเส้นเอ็นอยู่นะครับอันนี้เป็นเส้นเอ็น ทีนี้ถ้ามันเกิดการบาดเจ็บขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ มันโดยธรรมชาติของมันพอบาดเจ็บเนี่ยมันจะมีการหดตัวนะครับมีการหดตัวของไอ้เจ้าพวกเส้นเอ็นที่มันเรียงกันอย่างเงี้ยนะครับพอมันหดตัวไปสักระยะหนึ่งปุ๊บเนี่ยนะครับในทั้งกลุ่มทั้งหมดเนี่ยอยู่ๆเนี่ยพอมันเราใช้ยาแล้วเราก็ อาการเจ็บอาการปวดเนี่ยมันดีขึ้นแล้วสมมติว่ามันยาวๆอย่างนี้ แล้วอยู่ๆเนี่ยมันก็หดมานะทุกคนทุกเส้นเนี่ยมันก็หดมาย่นมาอย่างนี้ จากยาวเนี่ยนะครับตึงๆเนี่ยมันย่นมาอย่างนี้พอมันหายเจ็บหายปวดปุ๊บอยู่ๆเราก็ไปยกของคือการยกของคือการยืดกระชากออกพอกระชากออกแค่นั้นแหละมันเกิดอะไรขึ้นครับก็เกิดการบาดเจ็บแล้วก็บาดเจ็บซ้ำอีกทีหนึ่งได้นะครับมันก็ไม่หายสักทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เรามีการบาดเจ็บของเส้นเอ็นเส้นนั้นแล้วเนี่ยนะครับสมมติว่ามันหดมาปุ๊บในช่วงแรกๆปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้ยา พออาการปวดมันแบบดีขึ้นไม่ต้องปล่อยไว้นานนะเราก็พยายามยืดเหยียดออกนะครับยืดเหยียดเหยียดออกประมาณนี้นะครับเดี๋ยวหมอยกตัวอย่างนะครับ อย่างสมมุติว่าเนี่ยหมอบาดเจ็บ เจ้าเส้นเอ็นที่อยู่ตรงนี้นะครับพอทิ้งไว้เนี่ยนานๆเข้าเนี่ยมันก็จะหดตัวถ้าเกิดว่าอยู่ๆเนี่ยหมอไปกระชากมาใช้งานกระชากหรือว่าหิ้วถุงเนี่ยพอกระชากแรงๆปุ๊บเนี่ยจากที่มันหดค้างไว้เนี่ยมันก็จะบาดเจ็บง่ายอีกก็ซ้ำๆบางทีก็หลายๆเดือนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีการบาดเจ็บบริเวณตรงเส้นเอ็นที่อยู่ตรงนี้หรือข้ออื่นๆเนี่ยให้พยายามที่จะยืดมันนะครับยืดด้วยความเบานะครับไม่แล้วก็ให้ค้างไว้นะด้วย น้ำหนักที่พอสมควรและไม่ใช่ว่าก็ต้องกระชากปึ๊กปึ๊กอย่างนี้ก็ทำให้เกิดการฉีกขาดได้มากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการยืดเหยียดในแต่ละเส้นเอ็นในแต่ละข้อเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นหัวข้อที่ใหญ่และขอโอกาสไว้ในคราวคลิปต่อไปที่จะ สอนวิธีการยืดเหยียดในข้อต่างๆนะครับ ถามว่าสมมุติว่าพอมีการบาดเจ็บของเส้นเอ็นที่มันเรียงตัวกันอย่างนี้เหมือนเส้นด้ายเนี่ยพอมันบาดเจ็บเนี่ยมันก็จะย่นย่นพอย่นย่นเนี่ยมันก็จะหดมาถูกไหมครับแล้วเราจะยืดเหยียดไปเนี่ยทำให้อะไรรู้ไหมครับทำให้พอมันย่นปุ๊บเราเหยียดออกปุ๊บเนี่ยทำให้เส้นเอ็นที่มัน ย่นมาเป็นลอนๆอย่างเงี้ยนะครับมันเกิดการเรียงตัว ในลักษณะที่ย้อนกลับไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ การเหยียดอันนี้เนี่ยนะครับ มันก็ลดอาการที่จะเกิด การติดแผลเป็นได้แล้วก็เส้นเอ็นที่มันเกิดขึ้นมาใหม่เส้นเอ็นที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็จะซ่อมนะครับแล้วมันก็จะเรียงตัวได้ตรงเหมือนกับเส้นเอ็นเดิมที่ผ่านมานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าการยืดเหยียดของเส้นเอ็นหลังจากที่มีการบาดเจ็บเนี่ยให้ทำให้เร็วที่สุดทำให้เร็วที่สุดเพื่อทำให้เกิดการเรียงตัวของเส้นเอ็นที่บาดเจ็บเนี่ยที่มันย่นๆเนี่ยให้เป็นในแนวที่สวยงามนะครับแล้วก็ มันก็จะ ไม่บาดเจ็บได้ง่ายนั่นเองนะครับ หัวข้อต่อไปที่คำถามต่อก็คือว่าแล้วมันจะมีอีกเครื่องมือตัวหนึ่งที่หมอเขาเคยพูดถึงก็คือเรื่องของเครื่องกระตุ้นไฟฟ้านะครับเรียกได้ว่าเป็น TENS คือ TENS เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ไว้ว่ามีโอกาสก็จะพูดอีกหัวข้อหนึ่งก็แล้วกันนะครับเรื่องของ TENS หรือว่าเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยลดปวดได้ในระดับหนึ่งโดยเฉพาะอาการปวดจากการบาดเจ็บของเส้นประสาทนั่นเองแต่มันก็จะมี ตัวอื่นๆที่เร่งนะหรือว่าใช้ในการ รักษาเส้นเอ็นอักเสบเช่นการใช้อัลตราซาวด์นะครับซึ่งอัลตราซาวด์เนี่ยจริงๆมันก็มีอยู่2รูปแบบอัลตราซาวด์เพื่อมีการวินิจฉัยว่าเป็นเพศอะไรเป็นก้อนอะไรกับอัลตราซาวด์อีกอันหนึ่งก็คือเป็นความร้อนลึกซึ่งความร้อนลึกที่เราให้ไปเนี่ยนะครับก็นั่นแหละนะเพิ่มให้เลือดสูบฉีดได้มากขึ้นนะครับทำให้มีการหายได้ง่ายขึ้นนั่นเอง คำถามต่อไปอีกครับอ้าวแล้วจะใช้ยานะใช้ยาแก้ปวดแก้อักเสบในกลุ่มของ NSAID นะครับ NSAID เนี่ย ได้ ดีไหมอะไรทำนองนี้นะครับในกลุ่ม NSAID ขออนุญาตนะครับ ก็เขียนประมาณนี้นะครับ NSAID จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือเป็นยากลุ่มยาแก้ปวดแก้อักเสบตัวหนึ่งซึ่งไม่มีสเตียรอยด์มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์แต่ใช้เป็นนานๆก็ไม่เหมาะเพราะมันจะทำให้ไตเรามีการทำงานที่แย่ลงนั่นเองนะครับยากลุ่มพวกนี้นี่ก็ลดอาการปวดการอักเสบได้นะครับแนะนำว่าในช่วง 72 ชั่วโมงแรกหรือใน 3 วันแรกก็ใช้ได้นะครับก็ใช้ได้หลังจากที่มีการบาดเจ็บขึ้นมาแต่ถ้าหากว่าเป็นนานๆแล้วเนี่ย เราก็ไม่ควรจะใช้ยาในกลุ่มแก้ปวดแก้อักเสบนี้เพราะมันข้อด้อยมันก็มีเหมือนกันนะครับในกรณีที่เส้นเอ็น อักเสบหรือบาดเจ็บนานๆเลยเป็นหลายๆเดือนเรามีข้อใช้ไหมครับในเรื่องของ NSAID ยาแก้ปวดแก้อักเสบเนี่ยเขาบอกใช้ได้นะครับเมื่อเราสงสัยว่ามันมีการอักเสบของเส้นเอ็นขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับ คำถามสุดท้ายที่ จะมีคำถามคาใจอยู่ก็คือว่าเอ๊ะหมอครับจะฉีดยาสเตียรอยด์เนี่ยไอ้ตรงที่เราเจ็บเนี่ย มันควรหรือไม่ควรจริงๆแล้วมันก็เป็นข้อมีการโต้เถียงกันพอสมควรในเรื่องของการฉีดยาสเตียรอยด์คือการฉีดเนี่ยต้องเป็นผู้ที่เรียนมา อย่างดีนะครับแล้วก็ มันก็มีข้อเสียของมันก็คือว่า ในกรณีซึ่งถ้าเกิดว่าไปฉีดเส้นเอ็นที่มีการแบกน้ำหนักนะมีการใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับเช่นเอ็นร้อยหวายหรือเอ็นที่อยู่ใต้สะบ้าอันนี้ระวังมันจะเกิดการฉีกขาดนั่นเองนะครับสมมุติว่าตัวนี้มาครับเมื่อกี้เรากำลังพูดถึงเราจะฉีดยาสเตียรอยด์นะครับทั่วๆไปแล้วเนี่ยเราอาจจะใช้ เครื่องอัลตราซาวด์เป็นตัวไกด์ว่าเราจะฉีดลึกไปขนาดไหนนะครับแต่บางครั้งเนี่ยถ้าเราจะฉีด สมมติว่าเอ็นร้อยหวายเราฉีดตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันเป็นเส้นเอ็นที่มีการแบกนะครับแบกแล้วก็ใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็หรือเส้นเอ็นที่อยู่ใต้สะบ้าตัวนี้นะครับเห็นไหมครับว่าเวลาเราจะวิ่งจะเดินอะไรเนี่ยเส้นเอ็นที่อยู่ตรงนี้มันก็รับน้ำหนักรับแรงค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นการฉีดยาใน2ตำแหน่งนี้นะครับต้องระวังเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะมันอาจจะทำให้เกิดการขาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแนะนำว่าถ้าเราคิดที่จะ ฉีดยาในตำแหน่งของไอ้เอ็นร้อยหวายหรือ เส้นเอ็นที่อยู่ใต้กระดูกสะบ้าเนี่ยนะครับก็ให้ระวังว่าหลังจากที่ฉีดไปแล้วนะครับ 2-3 สัปดาห์ให้พยายามงดกิจกรรมนะครับงดกิจกรรมที่ ออกแรงมากๆเช่นว่าไปวิ่งแข่งไปเล่นกีฬาแรงๆอะไรอย่างเงี้ยให้เลี่ยงก่อนเลยนะครับ แต่อีกอันนึงที่หมอ มีข้อแนะนำก็คือว่า ก่อนที่เราจะแนะนำให้ฉีดยาสเตียรอยด์เข้าบริเวณที่เป็นเส้นเอ็นอักเสบนั้นเนี่ยให้พยายามเลือกวิธีการรักษาโดยวิธีอื่นก่อนถ้าไม่ได้ผลจริงๆนะครับก็ค่อยฉีดนั่นเองนะครับแล้วในตำแหน่งเดียวกันสมมติว่าในตำแหน่งเดียวกันสมมติว่าเราคิดที่จะฉีดตรงนี้เนี่ยนะครับ สมมติว่าวันนี้หมอฉีดตรงนี้ ในปีหนึ่งเนี่ยในตำแหน่งนี้ไม่ควรจะฉีดเกิน3ครั้งไม่ควรฉีดเกินในตำแหน่งเดียวกันที่เราเคยฉีดเนี่ย3ครั้งนะครับข้อแนะนำอีกอันสุดท้ายก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรา บาดเจ็บใหม่ๆนะครับบาดเจ็บใหม่ๆเลยนะครับหรือบริเวณตำแหน่งตรงนี้มันมีเลือดออกมันมีการติดเชื้อเป็นหนองเนี่ย เขาก็ไม่แนะนำให้ฉีดเช่นกันนะครับสรุปสำหรับ3หัวข้อ3คลิปที่ผ่านมานะครับเรื่องการดูแลเส้นเอ็นอักเสบนั้นมันก็หมอได้รวบรวมคำถาม ซึ่งได้เจอบ่อยๆนั่นเองแล้วก็ลองไตร่ตรองและพิจารณาดูว่าเราควรจะทำอย่างไรสิ่งที่ติดค้างก็คือหัวข้อการยืดเหยียดเส้นเอ็นตามข้อต่างๆนะครับขอแยกไปเป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะครับเพราะต้องใช้เวลาพอสมควรครับสวัสดีครับ